โอ้โหพี่น้องดูมะเขือยาวลูกกำลังงามๆเลยฮะนะ สวนข้างทางเลยฮะ ของ นายแขกวาไรตี้ฮะ น้าเล็กพามาชมสวนเขา ปลูกไม่กี่ต้นฮะง่ายๆแต่ว่า ออกลูกสวยๆได้กินแน่นอนเลยแบบนี้ นี่ ลูกทั้งใหญ่ทั้งยาวครับ มะเขือยาว
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับเลาะชมสวนชาวบ้านกันหน่อยนะ วันนี้ วันเสาร์ว่างๆนะ ไม่ได้เข้าเวรไม่ได้ตื่น สบายๆฮะเลาะชมสวนเขาหน่อย นี่ก็เป็น สวนข้างทางของนายแขกวาไรตี้นะ หรือว่าพี่แขกนั่นเอง เนี่ย แกปลูก มะเขือไว้ไม่กี่ต้นนะเนี่ยข้างทางเนี่ย อือหือไม่น่าเชื่อฮะ ผ่านไปสักเดือนหนึ่ง ได้เห็นลูกสวยๆเลยเนี่ยกำลัง ออกลูกออกดอกกันเพียบเลย เดี๋ยวไปดูกันหน่อยว่า มีลูกใหญ่ขนาดไหน นี่ดูว่าแกเริ่มมาต่อ ท่อน้ำนะดูดน้ำมาใช้แล้ว ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา นี่ดู ลูกกำลังงามๆเลยฮะเนี่ย คนขยันมองตรงไหนก็เป็น สวนเป็น ที่ปลูกผักได้ทั้งนั้นเลยนะพื้นที่น้อยนิดก็สามารถทำได้ แค่ปลูกไม่กี่ต้นก็สามารถกินได้นะ และอย่างก็คือปลูกผักหมุนเวียนไปเรื่อยนะแทบทุกอย่าง ผักบุ้งก็ได้กินปลูก ข้าวโพดก็ได้กินนะ ปลูกแตงปลูกมะเขือเทศได้กินหมดฮะแต่ดูฮะเพียบเลย ให้มาดูความขยันหรือว่าความหรือว่า ความคิดสร้างสรรค์ในการทำสวน เพราะพี่นายเขาเป็นคนที่ ชอบ ทำสวนแล้วก็ชอบทำกับข้าวกินเองนะ เนี่ย เขามีความสุขที่ได้ทำแล้วก็ ชอบที่จะกิน สิ่งที่เขาทำเองมากกว่าที่จะไปซื้อ คือความสุขของแต่ละคนฮะนะ ส่วนน้าเล็กทำอะไรไม่เป็นก็ ก็คงต้องซื้ออย่างเดียวแหละ <laughs> นะ แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะฮะ เนี่ยดู ตอนนี้ก็เริ่มมีหลายลูกแล้วนะเนี่ยลูกที่สามลูกที่สี่แล้วเนี่ย ยิงที่ผ่านมามันแรงนะแต่ว่าตอนนี้เริ่ม พี่เขามา ปรับปรุงเรื่องขบวนการจัดการน้ำแล้ว คิดว่า น่าจะเพิ่มผลผลิตได้นะเนี่ย เนี่ยสวนน้อยๆข้างทางเนี่ยก็ สามารถที่จะมีผลผลิต เก็บเกี่ยวกินได้ ไม่ธรรมดาจริงฮะสวนนายแขกเนี่ย อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็ เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมน้าเล็กกิตนาย Channel สวัสดีครับบ๊ายบาย